ผ่อนลงนะ ตอนนี้ครับลุงพลก็มา
ขอดังๆก่อนนะขอดังๆ
มามอบเครื่องเสียงนะครับตอนนี้
หนึ่งพันกว่า
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
เขาลดเปอร์เซ็นต์ให้
หนึ่งหมื่น
ครับผม เดี๋ยวเจอคุณลุงกันนะครับ
ครับ
มองไปโรงเรียนบ่ครับ โอ้แน่นอน
เบิดไฟเบิดไฟ ไ
ไฟหลายอยู่มันเลยเบิด ไฟมันเลยพอดา
ไม่ได้ อันนี้มีไม้นี่มีไม้ลอยด้วยตัวนี้นะ
ครับ ก็ กราบเรียนท่านผอนะครับ ท่านนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่วานิชนะครับผู้ใหญ่บ้านสรศรี นะครับลุงพล
ป้าแตนนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมาส่งมอบ
ใส่ไว้ที่ถาด
แบตมันจะหมด
จะหมดแล้ว
มีไม้ลอยตรงนี้อยู่เขาได้ไหม ไม่มีไม้ค่ะ
โอ้โห มันผมพูดก็มันดังอยู่ครับ ลุงพล ลุงพล
ลุงลุงลุงคนอื่นพูดดังทำไมลุงพูดไม่ดังเนี่ย
อ๋อครับครับครับ
คนไฟน้อยลุงไฟเยอะเกินไป
ผมผม
เลยช็อต
ลุงพลสงสัย
ของใหม่เลยใช้ของใหม่
อ๋อโอ้โห
โชว์ของใหม่เลย
ตบมือให้ลุงพล ผมก็ไม่ดังเหมือนกันครับ
ไม่ดังเหมือนกัน เอาแล้วนี่ก็ตั้งให้อยู่
ไม้ตัวนี้เลยครับไม้ตัวนี้เลย
เห็นอยู่เห็นอยู่แล้วเป็น ติ๊กต็อก
ตอนนี้กำลัง เคลียร์ไมค์อยู่ครับ มันตัวนี้มันเหมือน
ทดลอง
แบตแล้ว
ครับลองเลยครับลองเลย
ลองเลยลองเลย
ลลหนึ่งสองสาม ลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะ ครับก็ กราบเรียนท่านผอนะครับ และคณะครูนะครับบ้านโรงเรียนสรศรีนะครับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่วานิช เนตรกันหา ถูกหรือเปล่านามสกุล อ๋อผู้ใหญ่วานิชเนตรกันหานะครับผู้ใหญ่ บ้านสรศรีหมู่แปดนะครับวันนี้ลุงพลก็ได้ มาส่งมอบนะครับลำโพงนะครับของพี่แหม่ม นะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านสนับสนุนให้ซื้อเครื่องเสียงมามอบให้กับโรงเรียนบ้านสรศรีนะครับก็ราคาก็ ห้าหลักนะครับเป็นตัวเลขห้าหลักก็จะนำมาให้ทางโรงเรียนสรศรีซึ่งท่านผอ.บอกว่าขาดลำโพง นะก็พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้นะครับราคาก็ คงพอใช้ได้เนาะท่านผอ.นะครับเผื่อท่านผอ.อยากจะประชุม คุณครูหรือก็ ทำอะไรก็สามารถที่จะลากไปได้มันจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับไม่ต้องใช้ไฟก็ได้ นะครับก็ใช้ ไมค์ลอยได้นะครับวันนี้ก็มาส่งมอบก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่แหม่มนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากต่างประเทศนะครับที่ท่านได้มอบให้ เป็นสมบัติของโรงเรียนบ้านสรศรีนะครับให้ท่านผอ.บริหารจัดการต่อไปนะครับกราบขอบพระคุณพี่แหม่มเป็นอย่างสูงครับผม
ให้พูดสักหน่อย ก็ รู้สึกดีใจค่ะวันนี้ปีใหม่ไทยนะคะสวัสดีปีใหม่ไทย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแล้วก็คณะผู้นำทางโรงเรียนแล้วก็ครูอาจารย์ผู้ใหญ่บ้านเนาะ ก็ดีใจค่ะวันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับชุมชนที่เราได้มาอยู่อาศัยใกล้เคียงนะคะวันนี้ก็เป็นกิจกรรม เชื่อว่าทุกที่นะทุกที่ก็จะมีแหละกิจกรรมในโรงเรียนมีบุญมีผ้าป่ามี ความสุขในวันสงกรานต์นะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาทำสิ่งดีๆวันนี้ดีใจมากๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ มอบมอบเงิน ในการที่จะสมทบนะวันนี้ทางโรงเรียนเพิ่งสร้างอะไรนะคะจะสร้างอะไรเนาะ
ไอ
สนาม
มีสามอย่างครับมีสนามฟุตซอลแล้วก็
ฟุตซอลสนามฟุตซอล
ไอ ครับมีสนามฟุตซอลอาคารอนุบาลแล้วก็เป็นไว้จ้างคุณครูอัตราจ้างสองคนครับ
อ๋อ
ครับ
นะคะแล้วก็จะมาสมทบให้กับทางโรงเรียนอีกทีหนึ่งในวันนี้นะคะวันนี้มีการแข่งฟุตบอลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้เชิญลุงพลลุงเป็นกองหน้าด้วยนะวันนี้
อาสร้างว่าเด็กก้าวขาออกมาบัน ก็ นะคะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เราเป็นสะพานบุญนะคะทำสิ่งเล็กๆสิ่งเล็กๆที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าเรา ภูมิใจและก็ ดีใจที่ได้ทำได้เป็นส่วนเล็กๆในชุมชนใน เรียกว่าอะไรลุง ดีใจดีใจทุกคนนะคะก็ ส่งมอบให้ทางท่านผอ.ต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ท่านผอ.กล่าวขอบคุณ
ครับผมครับขอบพระคุณครับอ่าครับในนามของ ลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านสรศรีนะครับคณะคุณครูบุคลากรโรงเรียนบ้านสรศรีและก็ชาวบ้านสรศรีขอขอบพระคุณครับคณะของทีมงานท่านลุงพลป้าแตนทีมงาน เอฟ ซี และก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับตอนนี้ที่เห็นเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือมีเครื่องเสียงถือว่าชั้นดีเลยล่ะครับคือโรงเรียนของเราก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็เป็นที่ที่รู้ๆกันนะครับอยู่ตามชนบทเนาะท่านผู้ใหญ่ครับการ ดูแล ก็ไม่ค่อยจะทั่วถึงสักเท่าไหร่ในเรื่องของตัวนี้ได้ผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยครับ support ในเรื่องตรงนี้ได้แล้วก็ขอขอบพระคุณแทนเด็กๆของเราเด็กๆของเราก็น่าจะได้มีอะไรที่เขาเรียกว่าทัดหน้าเทียมตากับเด็กๆในเมืองเขาได้ขึ้นมาบ้างในระดับหนึ่งครับผมในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะท่านลุงพลป้าแตนและก็ทีมงาน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนะครับโดยเฉพาะพี่พี่แหม่มใช่ไหมครับชื่อครับอ๋อครับผมขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับผมครับโรงเรียนบ้านสรศรีขอขอบพระคุณทุกๆท่านขอบพระคุณครับ
อ่ะ ก็ เดี๋ยวจะส่งมอบนะครับที่เป็น พระป่านะครับที่ทางคุณแม่สาครนะครับผู้ใหญ่ใจดี ที่ท่านได้ตั้งต้นกันนะครับผ่านพี่นิตยาบ้านซอมานะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาท นะครับก็เป็นต้นกัน ที่แม่สาครตั้งใจนะครับที่จะส่งมอบให้กับโรงเรียน อย่าง ของเรายังไม่ใส่ ของเราไว้ต่อยอดก็ได้ป้าค่ะ เดี๋ยวส่งมอบส่วนที่เป็นของ เอฟ ซี แล้วก็แม่สาครก่อน จ้ะ โอเค เอาปากกามาเขียนด้วยเดี๋ยวท่านผอ.จะเอาเข้ากระเป๋า เราแซวผอ.ได้เพราะผอ.เข้าถึงได้ง่าย นะครับเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพัน ห้าร้อยยี่สิบ ครับ รวมแล้วค่ะไม่ต้องห่วงเอกคณิตอยู่นี่
อาเรียบร้อย
ถ้าขาดก็ผอ.รับผิดชอบนะครับ ก็มีของพี่แหม่มแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่ต่อยอดมานะครับเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับ
สาธุด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับขอบคุณยูพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยครับ
ของของ รอพี่นาก่อนนะคะของพี่นาต่อยอด
อ๋อของพี่นา
อ้าว
ของพี่นันทนานะคะ
คุณพี่นันทนาดารินเนาะพี่นี่
ครับ
สาธุบุญกับคุณพี่ด้วย
ใส่เข้าไปเลยครับ ครับเป็นสามหมื่นแล้วผู้ผอต้องรับผิดชอบแล้ว
อ๋อพี่เอจะพี่เอพี่เอจะจะต่อยอดด้วย
อ้าว
พี่เอจะต่อยอดด้วยอ๋อเย็นนี้เย็นนี้
ครับ เดี๋ยวตอนไลฟ์สดเราจะขออนุญาตท่านผอนะครับไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะบอกบุญแล้วก็ต่อยอดกันต่อไป นะครับ ก็ส่งมอบลำโพงด้วยเนาะ
จะได้ใช้นะคะลุง
ต้องขอขอบคุณลุงพลป้าแตนมากๆนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ทางหมู่บ้านและโรงเรียนและวัดบ้านสรศรีด้วยดีเสมอมาขอบคุณลุงป้ามากๆครับขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะ
ตอนตอนกุ้งเวลาเราเวลาเราเสียบปุ๊บเราจะเปิด power ครับ
อ่ะอันนี้อันนี้ห่อแล้ววะนี่ห่อแล้ววะเปิดปิด ห่อแล้วห่อแล้ว
ฝั่งนี้เป็นของ